สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาในช่องของอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อาจารย์แอลก็มีแนวทางดีๆมาฝากเนาะค่ะ เป็นแนวทางคุณตาหมานเนาะค่ะเนาะของหนึ่งกันยาหกเจ็ด อาจารย์แอลก็จะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศของวัดนาคปกเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศวัดนาคปก พามาทำบุญไหว้พระอยู่วัดนาคปกก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีแนวทางดีๆมานำเสนอเนาะค่ะ พา พาอัน เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มาไหว้พระวัดนาคปกกันก่อนเนาะค่ะเนาะ วัดนาคปกนี่อยู่เขต อยู่เขตภาษีเจริญ ถ้าเรานั่งรถไฟฟ้ามาเนาะค่ะเนาะ ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาเด้อค่ะ ให้มาลงตลาดพลูก็ได้เนาะค่ะเนาะ ให้นั่งรถไฟสาย จั่งอาจารย์แอลเนาะค่ะ อาจารย์แอลนี่นั่ง นั่งรถเมล์เนาะค่ะเนาะ นั่งรถเมล์จากสมุทรปราการ สายยี่สิบห้า อาจารย์แอลก็ไปขึ้นรถสายสี่เนาะค่ะ ที่จอดอยู่ตรงหัวลำโพง อาจารย์แอลก็นั่ง นั่งไปลงปากทางเนาะค่ะ บอกว่า บอกว่าไปวัดนาคปกเนาะค่ะ วัดนาคปกติดกันกับวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะค่ะ แต่อยู่คนละด้าน อาจารย์แอลก็ฟ้าพามาชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ พามาไหว้พระทำบุญก่อนจะเอาตัวเลขดีๆมาฝากเนาะค่ะ เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คนที่เกิดวันพระเนี่ยค่ะ คนที่เกิดวันพระ เอ้ย คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์เนาะค่ะ มีโอกาสก็มากราบไหว้วัดนี่เลยเด้อค่ะเด้อ คนที่เกิดวันเสาร์ มีโอกาสก็มาไหว้พระนาคปก อยู่นี่เลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าไผมีเวลามีโอกาสก็พากันมาได้เนาะค่ะเนาะอยู่ใน อยู่ในโบสถ์นี่เป็นไอ้นี่เนาะค่ะ ใน ในโบสถ์นี่ก็เป็นที่แบบประดิษฐานของพระเนาะค่ะเนาะ พระนาคปกเด้อค่ะ ผู้ใดเกิดวันเสาร์นี่ อาจารย์แอลแนะนำให้มาไหว้ตรงนี้เด้อค่ะเด้อ มาไหว้ตรงนี้ได้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวอาจารย์แอลจะเว้าเรื่องไอ้นี่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศไปนำเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศไปนำพร้อมตัวเลขไปนำเนาะค่ะ อาจารย์แอลก็จะพานั่งชมบรรยากาศ พายางชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะอาจารย์แอลจะมาเว้าเรื่องอันตัวเลขเด้อค่ะเด้อใครที่มีสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะใครที่มีสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดอาจารย์แอลพูดไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเจ็ดกับหนึ่งอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบไหนนะคะตอนนี้อาจารย์แอลก็จะมาเล่าว่าเจ็ดกับสองนะคะเจ็ดกับสองอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบไหนนะคะเจ็ดกับสองเมื่อติดกันแล้วเป็นแบบไหนเจ็ดกับสองต้องติดกันนะคะไม่ใช่ว่ามีเจ็ดแล้วมีหนึ่งมีสองอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็คือเลขเจ็ดติดกับเลขไหนนะคะตัวนี้นะคะเลขเจ็ดติดกับเลขสองนะคะฟังนะคะเลขเจ็ดติดกับเลขสองความหมายว่าอะไรชีวิตนะคะเกือบไม่รอดแต่ก็รอดรอดได้เพราะบุญนะคะชีวิตเราเกือบจะไม่รอดไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหามากมายเหมือนจะไม่รอดแต่เราก็รอดทุกครั้งนะคะเรารอดทุกครั้งเพราะฉะนั้นนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานให้กับหมั่นทำบุญให้กับพระในบ้านนะคะคือบิดามารดาของเราดูแลพระในบ้านนะคะดูแลพระในบ้านใครที่สนใจอยากวางแนวทางกับช่องอาจารย์แอลก็ฝากวางแนวทางได้นะคะใครที่สนใจอยากวางแนวทางกับช่องอาจารย์แอลนะคะใครอยากมีแนวทางดีๆไม่ตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะเนาะมานำเสนอในช่องอาจารย์แอลได้เด้อค่ะเด้ออาจารย์แอลก็จะเว้าเรื่องตัวเลขของคุณตาหมานเนาะค่ะเนาะคุณตาหมานนี่เป็น เอฟ ซี ใหม่ของอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะเป็นเลขได้มาเด้อค่ะเด้อเป็นเลขมีที่มานะคะใครสะดวกจดจดนะคะใครสะดวกจดจดได้เลยนะคะมีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกนะคะเป็นเลขของคุณตาหมานเป็นเลขมีที่มานะคะเลขมีที่มาตาหมานฝากลงนะคะเลขมีที่มานะคะตาหมานฝากลงช่องของอาจารย์แอลนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูและมารับชมขอบคุณนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์แอลจะนำมาเสนอนะคะใครที่สะดวกแคปรอแคปหน้าจอนะคะตอนนี้อาจารย์แอลก็ให้ดูบรรยากาศนะคะวัดนาคปกนะคะให้ดูบรรยากาศวัดนาคปกใครที่มีโอกาสมาก็มาเที่ยวมาชมวัดนี้ได้เลยนะคะวัดนี้นะคะวัดวัดที่นี่นะคะมีมีที่ลอดโบสถ์ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่อาจารย์แอลจะพาลอดโบสถ์คลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปอาจารย์แอลจะพาดูลอดโบสถ์นะคะ เดี๋ยวจะพาลอดโบสถ์สองร้อยปีนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไป คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขนะคะ ของคุณตาหมานก็มาให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ดูบรรยากาศของทางวัดนะคะ ดูบรรยากาศของทางวัด วัดวัดมาง่ายอยู่นะคะ มาสะดวกอยู่นะ มาสะดวกอยู่นะคะ วัดที่นี่มาสะดวกอยู่ สำหรับอาจารย์แอลก็นั่งรถเมล์นะคะ เพราะว่าอาจารย์แอลก็มาเที่ยวที่สมุทรปราการ อาจารย์แอลก็นั่งรถเมล์สายยี่สิบห้าก็ไปลงหัวลำโพง อาจารย์แอลก็นั่งสายสี่แล้วก็ไปลงที่ปากซอยวัดได้เลย แล้วก็เดินเข้าไปนะคะ ก็ที่นั่นก็มีวินมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ว่าถ้าใครถ้าใครอยากไปรถไฟฟ้านะคะ ถ้าใครอยากไปรถไฟฟ้าก็นั่งรถสาย ก็ไปลงที่ไปลงที่สยามนะคะ เป็น บี ที เอส ลงที่สยาม แล้วก็ต่อจากสยามให้นั่งสีลมนะคะ ให้นั่งให้นั่งสายสีลมนะคะ ให้นั่งสายสีลม ไปลงที่ตลาดพลูก็ได้แคปหน้าจอนะคะ ถ้าใครสะดวกแคปแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้โชคดีโชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จสำเร็จสำเร็จขอบคุณขอบ